มาเบิ่งต้มเห็ดเด้อจ้าพี่น้องค่ะ แม่เพ็ญอั่นบ่ได้ใส่น้ำเด้ค่ะน้ำอยู่ในเห็ดเนาะ อันนี้ก็สิต้มไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำแล้วก็พักให้เย็นนะคะ พักให้เย็นแล้วเราก็สิใส่ห้องฟรีซไว้เนาะค่ะ ใส่ห้องฟรีซไว้ ไว้ถ้าแกงก็ได้ไว้ถ้าตำป่นก็ได้ค่ะพี่น้อง ได้บักหลายหนึ่งเด้อค่ะนี่บ่แม่นน้อยๆเลยเดะ พูนกระทะนี่ยุบลงแล้วเดะนี่ค่ะ ยุบลงแล้ว ฝนตกมากะพอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะ อันนี้เห็ดป่าบ่ทันออกนะคะ อันในในป่าปกติก็ออกแล้วล่ะนะคะ อันในป่าแม่เพ็ญน่ะบ่ทันออก เพราะว่าป่าแม่เพ็ญนั่นเป็นป่าที่ปลูกใหม่แล้วก็เขาก็จะออกพุ่นล่ะค่ะ เดือนเก้าเดือนสิบพุ่นล่ะ ก็ปีกายนี่ออกหลายหลายค่ะ ปีนี้บ่ฮู้ว่าสิจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญสิซิมเบิ่งก่อนเด้อว่า สิเป็นจั่งใด อืม อืม หอมหวานนัว ใส่ซีอิ๊วขาว นะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว จักช้อนหนึ่งนี่แหละกับรสดี จักช้อนชานี่แหละ ต้มใส่ไว้นะคะ โอ้ย เป็นตาแซ่บคักเลยพี่น้องเอ้ย ป่นใส่พริกดิบเนาะ พริกดิบเราก็เก็บมาใส่ตู้เย็นไว้สองสามขวดค่ะพี่น้อง พริกในสวนนั่นล่ะ เก็บบ่เบิดซ้ำเต็มอยู่ มีแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย หั้นกินบ่ได้หลายดอก อายุเราก็หลายแล้วเนาะ กินก็บ่แซ่บคือเก่าคือหลัง แต่สมัยเป็นเด็กน้อยเป็นสาวนั่น โอ้ย กินได้หลายคัก เว้าพื้นแกงเห็ด ป่นเห็ดนี่แซ่บหลายของมักของชอบเด้อพี่น้อง ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนำโคกนำป่าได้เห็ดลงมาก็เอามา ปิ้งป่น จี่ป่น ตำป่น โอ้ย แล้วมาแซ่บแรงแท้พี่น้องคะ สมัยเราเป็นเด็กน้อยเนาะ ย้อนหลังไปก็ ห้าสิบปีให้หลังเนาะ ตอนนี้แม่เพ็ญก็หกสิบแล้วนะคะ กินหยังก็แต่แซ่บสมัยนั้น อั่น ยามนี้ก็ บ่อึดกินเนาะค่ะ ฝนตกมาก็ ของป่าก็ออก ซุมื้อนี้บ่แทบจะบ่มีป่าแล้วล่ะนะคะ บ่มีป่า แม่เพ็ญจึงได้หาต้นไม้มาปลูกป่าไว้เนาะค่ะ ใน ในที่ของแม่เพ็ญ ก็ปลูกป่าไว้ ถิ้มไว้เพื่อให้เขามีอาหารให้เราได้กินนะคะ อ่า อย่างเช่นเห็ดฟางที่แม่เพ็ญต้มอยู่นี่ก็ได้มาจากกองฟางนะคะ กองฟางจากนาอินทรีย์ของเราเนาะค่ะ ที่เราเกี่ยวข้าวแล้วเราก็ไปอัดฟางขึ้นมาไว้ถ้า ถ้าปกผัก คลุมผักในสวนนะคะ ในแปลงผักของเราเนาะ บัดนี้น้องก็โดนฝนนะคะ ตรงที่เราคลุม คลุมบ่สนิทนะคะ แค่โดนฝนแค่นิดหน่อยน้องก็เกิดเห็ดฟางมาให้กินได้หลายรอบแล้วนะคะนี่ กินหลายรอบแล้ว ถือว่าอาหารฟรีนะคะพี่น้อง ฟรีแล้วก็บริสุทธิ์ไร้สารเคมีอีกต่างหากนะคะ ได้ของฟรีมากินเห็ดฟางนำแม่เพ็ญเด้อค่ะ มาป่นเห็ดฟางก็แซ่บแซ่บเด้อค่ะ